การจัดทำขั้นบันไดแบบต่อเนื่อง เพื่ออนุรักษ์ดินและน้ำในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช มีแนวทางแก้ปัญหาการชะล้างพังทลายของดิน ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ดินเสื่อมสภาพขาดความอุดมสมบูรณ์ ในพื้นที่ทำกินบนพื้นที่สูงในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ จึงมีนโยบายแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยการส่งเสริมให้เกษตรกรเข้ามามีส่วนร่วมในการปลูกพืชแบบขั้นบันได อุปกรณ์และเครื่องมือ แผนที่ GPS เข็มทิศ เทปวัดระยะ เครื่องมือวัดระดับ จอบขุดดิน ไม้หลัก กล้องถ่ายภาพและสมุดบันทึก ขั้นตอนและวิธีดำเนินการคัดเลือกพื้นที่เป้าหมาย จัดเตรียมข้อมูล และวิเคราะห์พื้นที่ปฏิบัติงาน จากนั้นประชุมทำความเข้าใจกับชาวบ้านในพื้นที่ สำรวจพื้นที่จริงร่วมกับชุมชน จัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมกัน ขั้นตอนการจัดทำขั้นบันไดแบบต่อเนื่อง โดยใช้แรงคน จัดเตรียมพื้นที่ ทำความสะอาดเพื่อทำขั้นบันได วัดความชันของพื้นที่ slope จากตัวอย่าง การหาค่าความชันเฉลี่ยของพื้นที่ คำนวณด้วย 1 หาร 2.6 เมตร คูณ 100 จะได้ค่าความชันเท่ากับ 38.5% การหาค่าระยะห่างระหว่างขั้นบันได จากตัวอย่าง ความกว้างของฐานขั้นบันไดที่กำหนดจะขึ้นอยู่กับพื้นที่เกษตรกรใช้ปลูกพืช เท่ากับ 2.5 เมตร คำนวณตามสูตรจะได้ค่าระยะห่างระหว่างขั้นบันได 1.35 เมตร วางแนวหลัก เพื่อถ่ายระดับตามแนวดิ่ง จากนั้นถ่ายระดับโดยใช้ A-frame ตามแนวระดับ เริ่มดำเนินการขุดแนวโดยใช้แรงคน เมื่อวางแนวหลักและระดับเรียบร้อยแล้ว การขุดย้ายดินโดยเริ่มขุดตั้งแต่จุดกึ่งกลางของฐานขั้นบันไดเข้าด้านในจนถึงกึ่งกลางแนวไม้หลักที่ปักไว้ ขั้นตอนต่อไปทำการเคลื่อนย้ายดินมาถมด้านนอกเพื่อให้มีบริเวณที่ราบกว้างตามที่ต้องการ จากนั้นบดอัดดินให้แน่นไปตามที่ได้ขุดแนวไว้ การจัดทำขั้นบันไดแบบต่อเนื่อง จะช่วยในการอนุรักษ์ดินและน้ำ ลดการชะล้างพังทลายของดิน และกักเก็บน้ำทำให้เกิดความชุ่มชื้นในพื้นที่ป่าอนุรักษ์